วันนี้เราก็จะมาเล่น Obstacle Training นะคะแปลกมาก
อืมแค่ชื่อเนี่ยก็ตื่นเต้นแล้ว
อ่ะ ลีน หนึ่งสองไป เอ้ย เออท่าสวยนะคะอ่าด้านด้านมาท่านี้นะคะ มันจะต้อง
อ่านี่ลิสาเลือกลงอีกฝั่ง
อ่า เอ๊ะ
ถูกแล้ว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 
สวัสดีค่ะ อยู่กับพวกเราสองคนในรายการฟิตค่ะ
ฟิตค่ะลิสาค่ะ
มีนค่ะ รายการนี้จะพาทุกคนไปทำกิจกรรมสนุกๆด้วยกันนั่นเองอ่าแล้ววันนี้เราอยู่กันที่ไหนคะลิสา
ใช่แล้ว วันนี้เราก็อยู่กันที่ The Movement Playground นะคะ สุขุมวิท หกสิบเก้า นั่นเอง
ว่าแต่เรามาทำอะไรที่นี่คะลิสา
วันนี้เราก็จะมาเล่น Obstacle Training นะคะแปลกมาก
อื มแค่ชื่อเนี่ยก็ตื่นเต้นแล้วว่าแต่
ใช่
เราจะมาเล่นกันสองคนเหรอลิสา
ไม่ได้ เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็มี owner ของที่นี่นะคะ มาสอนเรา นั่นก็คือคุณซุงนั่นเองโอพร้อมหรือยังอ่ะมีน
อืม อ่า อยากเจอแล้วว่าไปเจอเขาเลยดีกว่าไหม
ป่ะไปเลย
ไปเลยค่ะ ตามมา
สวัสดีค่ะคุณซุง
สวัสดีค่ะคุณซู
สวัสดีครับ
ค่ะ อยากรู้ว่า Obstacle กับ Free Running เนี่ยมันต่างกันยังไงบ้างคะ
Free Running เนี่ยจะมีพื้นฐานมาจาก parkour นะครับเป็นการ
อืม
train ที่เราเอาร่างกายของเราใช้ศักยภาพของเราในการปีนวิ่งคลานกระโดดผ่านด่านอุปสรรคต่างๆนะครับมาจากทางฝรั่งเศส Obstacle Training เนี่ยจะเป็นการใส่ด่านที่มีความชัดเจนเลยว่าด่านเนี้ยเราจะทำการดึงน้ำหนักเราจะทำการปาหอกเราจะทำการยกลูกหินเราจะทำการคลานลอดลวดหนามอะไรแบบนี้นะครับซึ่งวันนี้เราจะเอาด่านอุปสรรคไม่ยากจนเกินไปมาให้น้องทั้งสองคนเล่นครับ
โอ้เห็นด่านแล้วมันดูผาดโผนนี้เนี่ยอยากรู้ว่ามีข้อควรระวังอะไรบ้างไหมคะพี่สู
ก็ต้องอยู่ในการแนะนำของโค้ช
อ่า
เวลาโค้ชบอกว่าให้ทำท่าไหนทำยังไงเกร็งกล้ามเนื้อส่วนไหนเนี่ยเรามาเริ่มจากการที่เราต้องเรียนรู้ก่อนพอเราเริ่มทำเป็นเราเริ่มเก่งปุ๊บเนี่ยเราค่อยใส่ในเรื่องของความเร็วหรือว่าความเท่ที่เราอยากจะถ่ายลงไปให้อยู่บนโซเชียลต่างๆ
อืม อืม
อื
เข้าไปที่หลังครับ
มทำคอนเทนต์นั่นเองพร้อมแล้วอยากไปทำคอนเทนต์แล้วว่าลิสา
อืม
จริง
ดูกันเลยค่ะไปเลย
ครับผม
อ่าเราก็มาอยู่กันที่ด่านแรกนะคะหลังจากที่เราวอร์มเสร็จด่านแรกคืออะไรคะพี่สุ
ด่านแรกนะครับวันนี้จะให้น้องเริ่มจาก wall climb หรือว่าการปีนกำแพงนะครับเขาจะมีการตั้งกำแพงไว้หลายๆความสูงนะครับห้าฟุตหกฟุตเจ็ดฟุตอะไรเงี้ยครับสูงสูงสูงขึ้นไปเรื่อยๆก็จะยากขึ้นไปเรื่อยๆแต่วันนี้เรามาเริ่มจากกำแพงอันที่เตี้ยที่สุดของยิมเราก่อนเราจะทำอย่างนี้นะครับอยากให้ใช้มือกับเท้าคนละข้างกันนะครับเราเริ่มจากมือขวาก่อนละกันเริ่มจากการให้สั่งการให้มือขวากับเท้าซ้ายเราขยับอย่างนี้นะครับเราก็จะยกยกมันขึ้นมายกเท้าซ้ายขึ้นมาแล้วก็ทีนี้เราลองเปลี่ยนจากเอามือซ้ายและเท้าขวาบ้างนะครับอ่าแบบนี้นะครับ
อ่า อืม
สลับไปแบบนี้ เมื่อเราเริ่มเกิดความชินแล้วเนี่ยนะครับเราก็จะเอามือขวาเท้าซ้ายอย่างเงี้ยนะครับ วางคนละด้านของขอบของกำแพงนะครับหรือกล่องเราเดินเข้าไป
อืม ค่ะ
วางมือขวา วางเท้าซ้าย จากนั้นเราก็จะกระโดดนะครับยกก้นเรานะครับให้ลอยขึ้นจากพื้น
แอส
นะครับแล้วก็
อื
ยืดขาเพื่อ
อ
ลงไปเป็นฐานื
อ
ม
อีกฝั่งหนึ่ง
ืม
อ่า
แบบนี้นะครับยังไม่ต้องใส่ความเร็วอะไรทั้งนั้นนะครับ
ค่ะแตะนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อันนี้
ใช่
แล้วขึ้นยกก้นยืดอ่า
ยกขึ้น ยืดออกมา เยี่ยมมาก
น่ะ
มันจะไปยากอะไรคะ
เออก็แค่แตะเออ
โอ๊ย
ค่อยๆเออ
ทำไมท่าเรามันเป็นอย่างนี้อะ ทำไมท่าเราไม่สวยเหมือนลิสา
มันจะไปยากอะไร
สมมติเอาท่าสวยก่อนนะคือเราจะพยายาม ยืดขาข้างที่เราจะวางเป็นฐานอะ
ค่ะ
ออกไปให้มันตรงๆมันก็จะดูแบบเท่ขึ้น
อ่า
อ่า
อืม
ถ้าเกิดเราอยากจะใส่ความเร็วเพื่อให้มันดูเร็วขึ้นเนี่ยแทนที่ว่าเราเดินเข้าไปอ่ะเราจะเดินเข้าไปใกล้ๆแล้วก็เหมือนกับว่า ฮอปเบาๆจัมป์เบาๆอะครับเพื่อที่จะเข้าไปในด่านจะได้ดูเหมือนกับว่าเราไม่ได้ไปหยุดอยู่หน้าด่านเราก็จะเดินเข้าไปแล้วก็แบบ
เอ้ย
อ่า
อ่าอ่ะ <laughs> ลินอ่า
อ่า เยี่ยมมาก
มาที่ด่านที่สองของเราใช่ไหมคะคุณซุง
ใช่แล้วครับผมก็จะเป็น warp wall นะฮะเราจะใช้เทคนิคจากด่านเมื่อกี้นี้เลยแค่ว่าสิ่งที่ต้องการเพิ่มเติมก็คือเราจะมีระยะที่เป็นระยะวิ่งขึ้นนะครับ
อืม
ก็คือการวิ่งปกติเลยแต่พอเราวิ่งขึ้นไปถึงแล้วเนี่ยพอช่วงบนของตัวเราอะพ้นขอบของกำแพง warp wall เนี่ยก็อย่าลืมที่จะเอาขาที่ถนัดนะครับยกขึ้นไปวางโดยที่ข้อควรระวังก็คือเราจะไม่ใช้หัวเข่า
อ่ะ โอเค
ในการที่จะเอาขึ้นไปวางเพราะว่าเราอาจจะเอาหน้าแข้งหรือหัวเข่าเราไปกระแทกกับขอบได้จากนั้นเมื่อขึ้นไปถึงแล้วเราก็จะหมุนตัวนั่ง
อืม โอเค
แล้วจากนั้นเราก็จะหมุนตัวแล้วก็ลงมาจากกำแพงอย่างปลอดภัยครับวิ่งเลยนะครับ
วืด ว้าวง่ายมากเบามาก
นะครับแล้วก็ขึ้นมานั่ง เรียบร้อยจากนั้นพอเราจะลงนะครับลงได้สองทางจะลงทางกำแพง warp wall หรือว่าจะลงทางกำแพงหน้าตัดแบบนี้ก็ได้แต่ว่าวิธีการลงที่ปลอดภัยสำหรับทุกๆคนนะครับในการจะลงจากที่สูง คือเราจะเอา ท่อนบนของร่างกายเราเนี่ยหมุนนะครับเข้ากำแพงแล้วก็ไปวางไว้กับสันของกำแพงแล้วค่อยๆลดความสูงเราลงมาเรื่อยๆ นะครับอันนี้แบบที่หนึ่ง เดี๋ยวจะลองลงกำแพงอีกฝั่งหนึ่งให้แล้วก็น้องสองคนเลือกว่าจะอยากลงแบบไหนนะครับ
ได้
ได้เลย
อ่า
อืม
หมุนตัวเข้ากำแพงนะครับวาง แล้วก็ค่อยๆถอยตัวลงมา
อ๋อ ต้องแบบ หน้าตุ่มลงมาเลย
ได้โน้มตัวลงไป
ใช่
อ่ะไป
ถึงตาเราแล้ว
ค่ะ อ่ะมินค่ะไปค่ะ
ลิสาก่อนเลยค่ะ
หนึ่งสองไป เอ้ย เออท่าสวยนะคะอ๋อนั่นนั่นอันนั้นคือท่าอะไรคะท่าพักเหรอ หรือไง มีท่านี้
เอาไหมลงเลยไหม
ได้ได้อ่า เอาตัว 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 โอ้ย
เออเออเออ
เออ
เออ โอ้โหเขาอยู่เทิร์นไกลยังเลยหมุนปกติก็ได้นะ
อ่า มาท่านี้นะคะ มันจะต้อง
อ่านี่ลิสาเลือกลงอีกฝั่ง
อ่า เอ๊ะ
ถูกแล้ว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 
อ่ะ
อ่าล้มตัวล้มตัว
นี่แบบ อ่า
นี่เยี่ยมมาก กำแพงอันต่อไปนะครับเป็นอันที่สามแล้วกำแพงอันนี้เป็นกำแพงที่ชื่อว่า Olympus Wall อันนี้จะมาอยู่ในการแข่งขันของการแข่งขัน
อืม
Spartan Race ก็จะเป็นแนวกำแพงที่มีความลาดเอียงแล้วก็จะมีเจาะรูเอาไว้นะครับเราอาจจะต้องพาตัวเองนะครับจากกำแพงด้านหนึ่งนะครับไปถึงอีกด้านหนึ่งโดยที่มีข้อห้ามก็คือว่าห้ามเอามือขึ้นมาจับที่ขอบด้านบน
โอ้ อ่า
นะครับของกำแพงห้ามเท้าลงมาแตะพื้น
โอเค
นะครับถ้าแตะพื้นต้องโดนทำโทษ
อ่า
เราก็จะวิ่งเข้ากำแพงจากนั้นเนี่ยการเคลื่อนที่ของมือกับขาเราเนี่ยจะไปแบบไหนก็ได้จะเป็นจับรูเดียวกันแล้วก็ค่อยๆเลื่อนมือต่อนะครับหรือว่าเราจะ cross มือ แบบนี้ นะครับ
อุ้ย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 จะตกอ่ะอุ้ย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 จะตกอ่ะ
ก็ได้ ก็ได้ นะครับ แล้วเราก็จะลงอย่างปลอดภัย อ่าลงดีๆเยี่ยมมาก
ก็ไม่เยี่ยมเท่าไหร่ เดี๋ยวจะทำให้รู้จักเขามาเยี่ยม
เออ
เยี่ยมยอด
เออ ไป เบาๆเบาๆเออ ค่อยๆค่อยๆระวังเล็บมืออะเล็บมืออะ
เดี๋ยวจะทำให้รู้จักเขามาเยี่ยม เยี่ยมยอด อันนี้เมื่อกี้คือตัวอย่างที่ผิดนะคะตัวอย่างที่ถูกต้องคือแบบนี้
ค่อยๆ อ๋อโอเค ค่อยๆ ไม่ต้องรีบ ไปเออ
เยี่ยมมาก ถือว่าสองคนทำได้เยี่ยมมากนะครับในการทดสอบด่านนะครับเดี๋ยววันนี้พี่จะแจกเป็น challenge ให้ลองแข่งกันดูดู
ค่ะ
อ่า
ว่าทั้งสองคนใครจะเร็วกว่ากันนะครับเราก็จะเอาด่านทั้งหมดมารวมกันนะครับโดยเดี๋ยวจะขอให้เริ่มจากการขึ้นด่าน
ได้
warp wall นะครับ
วอก่อน
แล้วก็มาวิ่งขึ้นเจ้าตัวกำแพงอันแรกที่เป็นอันเล็กๆนะครับ
อ่า
จากนั้นก็กระโดดบนยาง
อ่า
สี่เส้นนี้นะครับจากนั้นห้ามแตะพื้นเลยนะครับ
ห้ามแตะพื้นนะ
กระโดดขึ้นมาบน Olympus Wall ลงมาอยู่บนนี้ถึงจะ
อ๋อ
หยุดเวลา
มีคำถามค่ะถ้าเกิดว่าลงลงโดนพื้นนี่ต้องทำอะไรคะ
ครับ บวกห้าวินาทีครับ
อันนี้คือต้องกระโดดไปเลยเหรอคะ
เวลา โดดไปแล้วจับเลย
อย่างนี้ไม่ได้
ไม่ได้ด้วย
No บวกห้าวินาที
ห้าวินาทีโดนบวกเข้าไป
ยอมห้าวินาทีเปล่า
โดยที่เราจะไม่ให้มีการลองก่อนด้วย ยุติธรรมสุดๆนะครับไปไปลองกันดูครับ
ไปเลยค่ะ
ลิสาเมื่อเช้ากินข้าวกับอะไรมา
เออเออเออ
เอ้า ลิสา
ว่าไง
วันนี้ไปไหนอะตอนเย็นทางงานไปไหน
ฮะ
ฮะไม่ไม่คุยกันอ่ะ เฮ้ยเพื่อนเพื่อนกันจริงปะเนี่ย
เยี่ยมมาก
เขาไม่คุยกับเราเลยอะ คืออยากชนะขนาดที่ต้องตัดเพื่อน ไม่คุยกับเพื่อน ไอ้ไม่เคยลงตรงนี้ด้วย ไปไงอะ
จบไปแล้วนะครับสำหรับ challenge ที่เมื่อกี้น้องทั้งสองคนทำนะครับน้องลิสานะครับทำเวลาไปได้นะครับ ยี่สิบห้าจุดหกห้า วินาทีครับผมอ่า
อ่า ดูดูหน้ามันดูหน้ามัน
ไม่ถึงครึ่งนาทีนะครับ
อ่า
และน้องนะครับทำไปได้ในเวลา สิบแปดจุดหนึ่งเก้า วินาที เยี่ยมมากๆ
เก่งมากเลยค่ะไม่
ขอเป็นโอมากาเสะ หมื่นห้าละหมื่นห้าเนาะที่เราดิวเอาไว้
โอเคครับก็เยี่ยมมากๆนะครับจัดการคุยกันต่อได้เลยครับ
พี่ส่งกลับมาก่อนค่ะ แข่งขันกันสนุกสนุกค่ะแต่ก็แค่คนชนะก็
ก็ก็ดีไงก็เก่งแล้ว
ปรบมือปรบมือหรือยังอ่ะเออปรบมือดิเออเออเออแค่นั้นแหละ
คุณเก่งมาก คุณเก่งมาก
ขอบคุณค่ะเอ้ยแต่ว่าสนุกสนานนะวันนี้เป็นไงลิสาความรู้สึกครั้งแรกที่ได้มาเล่น
ดีมากที่นี่ก็ดีมากเพราะว่าชอบการ adventure แบบนี้อยู่แล้วเราก็แบบเป็น
อืม
training ที่แบบเป็น
อืม
free running มันรู้สึก active ตัวเองอยากทำ
อืมก็คือแบบมาที่นี่ต้องชอบมากๆแน่นอนอ่ะก่อนจะไปให้พี่ซุ้งฝากสถานที่หน่อยค่ะสำหรับใครที่อยากมาเล่นแบบพวกเรา
ได้เลยครับก็ที่ The Movement Playground นะครับเราเตรียมด่านต่างๆเอาไว้ซึ่งด่านทั้งหมดที่เราเตรียมไว้เนี่ยมันจะถูกเปลี่ยนถูกปรับไป
อืม
นะครับทุกอย่างที่เป็นเส้นทางที่เราให้น้องเล่นเนี่ยก็จะถูกเปลี่ยนไปทุกๆอาทิตย์นะครับจะได้
อ่า
คนที่มาเล่นเนี่ยก็จะรู้สึกว่าแบบได้ลองเล่นด่านใหม่ๆทักษะใหม่ๆอย่างนี้ตลอดนะครับก็เป็นคลาสนะครับหนึ่งชั่วโมงดูเวลาได้นะครับติดต่อมาตามที่อยู่ช่องทางติดต่อด้านล่างนะครับจะมีโค้ชคอยสอนแล้วก็คอยดูแลความปลอดภัยตลอดทั้งคลาสเลยนะครับก็มาเล่นด้วยกันได้ครับ
ได้เลย อ่ามากันเยอะๆนะคะรับรองไม่ผิดหวังแน่นอนสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่ซุ้งมากเลยนะคะที่มาแนะนำพวกเราขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาของพวกเราสองคนแล้วนะคะแต่ในเทปหน้าเนี่ยเรายังอยู่กันที่นี่นะคะแต่ว่าเราจะทำอะไรนั้นอย่าลืมติดตามพวกเราได้ในรายการฟิตค่ะ
ฟิตค่ะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง RUSH Stories ที่นี่ที่เดียวค่ะ
ที่นี่ที่เดียวค่ะบ๊ายบาย